หรือว่าหรือว่าเดินเราเดินผ่านไปได้เลยไหมไม่ได้เหรอ
บอกว่าต้องร้องเพลงของ Frozen เพลงไหนก็ได้ที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ Frozen เลยเหรอครับ
Frozen เลยค่ะ
โอ้ย Frozen ยากมากผมต่อรองเป็นเป็นซองได้ไหม
ไม่ได้ไม่งั้นไม่ให้ผ่าน
พี่เอกพี่เอกเพลง
อ๋อ
Let It Go ครับ Let It Go Let It Go อย่างเงี้ยครับ
Let it go Let it go
อ่า
ร้องได้แค่เท่านี้
อ่า
Let it go
อ่า
ต้องดังกว่านี้อีกนิดนึง
โอเค
อ่า
ดังกว่านี้ฮะลำโพงเราเร่งได้ไหม
อ่า
โอเค เอาใหม่นะ
เจ้าสาวมองอย่างมีความหวังอยู่ข้างในเลยนะเนี่ยเฮ้
อ่า
ย
เอาใหม่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองใกล้ๆ Let it go
อ่า
Let it go
โอเค
โอเคไหมโอเค
ขอบคุณครับ
จริงใจของพี่เอกแล้วนะครับผมโอเคครับ
โอเคผ่านไปอีกประตูแล้วนะคะ
โอเคทำได้ด้วยดีนะครับผมน้องๆน่ารักมากเลย
ตรงนี้ประตูดูแน่น ๆ นะคะ ดูมีหลายประตู
ประตู ตอนนี้ประตูรวมกันจะเป็นกำแพงแล้วนะตอนนี้คือแน่นมาก
แสดงว่าต้องเตรียมตัวระดับเนี้ย
เหมือนเหมือนจะรู้นะฮะว่าจะเรื่องทำอะไรนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเอกครับ
อ่าเปิดหน้ากากให้เอกดู เพราะวันนี้เอกต้องมาทำตามสัญญาเยอะแยะเลย แล้วเอกสัญญาไว้กับป้าว่าอะไรจำได้ไหมเอ่ย
จำได้ครับ
ว่าอะไรเอ่ยวันนี้สัญญาเยอะมากเลย
ว่าซองหนึ่ง
อ่าเพราะฉะนั้นข้างหลังเตรียมสบายใจ เพราะว่าพี่เอกของเรากำลังทำตามสัญญาแล้ว ให้ผ่านค่ะ เพราะถือว่าสัญญาแรกผ่าน สัญญาต่อไปก็ต้อง follow นะครับ โอเค ผ่านครับ
เออ
คนรอเยอะ
ผ่านรักษาสัญญานะครับผม
ผ่านรักษาสัญญา
คนที่รักษาสัญญา สัญญา
สัญญา
ลูกผู้ชายพูดอะไรแล้วก็ทำตาม
ขอบคุณครับ
คนรักษาสัญญาก็จะพบกับความประสบความสำเร็จนะครับผม
ในเมื่อสัญญาแล้วป้า ขอให้หนูทั้งสองประสบความสำเร็จในชีวิต คิดอะไรได้อย่างนั้นนะลูก ขอให้มีความสุขสำคัญที่สุดความสุขของหนูสองคนนะครับ ครับ เอาผ่าน
โอเคผ่านไปแล้วกับประตูที่แปดแล้วนะครับ ตอนนี้ประตูที่เก้าแล้วนะครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอเคเอ่อพี่เอกคะ
ครับ
เห็นในรูปนี่มีพี่เอกเคยอุ้มน้องฟ้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เอ่อคำถามวันนี้นะคะ เจ้าสาวน้ำหนักณเช้านี้เท่าไหร่ เดี๋ยวนะคะอย่าเพิ่งตอบ ถ้าผิดบวกหรือลบกิโลละสามซอง โอเคไหมคะ
ห้ามถาม ต้องเดาแล้วต้องเดาแล้ว
เช้านี้เลยค่ะ
เช้านี้เลย
ไปถามมาแล้ว
เช้านี้ที่หมอชิตเหรอ
เช้านี้ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ถ้าถ้าถูกนี่คือ
ถ้าถูกก็จ่ายค่า
ผ่านเลยอะสี่สิบหกครับ
สี่สิบหกเป็นคำตอบสุดท้ายหรือเปล่าครับ
เจ้าสาวไม่ตอบแต่ถามมาแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่เฉลยให้
ครับ
น้ำหนักคือ 48 ค่ะ
สองกิโลคูณเท่าไหร่นะฮะ
คูณสามค่ะ
คูณสามนะครับสองกิโลคูณ
โทษนะคะ
สามได้
ซองสีแดงกับซองสีทองเท่ากันไหม
อ่าเท่ากันครับเท่ากัน
เท่ากันเท่ากันนะ
น้ำหนักเท่ากันน้ำหนักเท่ากัน
ซองหรือว่า
ขนาดซองเท่ากัน
ซองเท่ากันเลยฮะ
ถ้าไม่สะดวกเอา QR code ไหม
อ่า
ได้นะฮะ
รู้สึกเจอด่านนี้น่าจะซิดๆหน่อยนะ มือไม่มือไม่ต้องสั่นนะมือไม่ต้องสั่น
ครับขอบคุณครับ
คูณสามนะครับสองตัวบนเน้นๆนะครับสี่แปดนี้นะต่อเลยครับปรับประตูที่สิบนะครับผม
ค่ะ
โอ้ดูซองหมดยังหมดยัง
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อยนะโอเคเออประตูนี้ขอแค่ว่า ขอคำสัญญาสองข้อพอหนึ่งขอให้ซื่อสัตย์ต่อฟ้านะคะสองฟ้าถูกเสมอ
ข้อนี้สำคัญนะข้อนี้สำคัญ
ครับได้ครับ สัญญาครับว่าจะซื่อสัตย์ต่อฟ้าครับ
ค่ะแล้วก็
และที่สำคัญที่สุดฟ้าถูกเสมอ
เออ
เพราะว่าเห็นใจหรือเปล่าค่ะแต่ว่าซองต้องขอดูก่อนนะคะ เพราะว่าเราเรากั้นมาเยอะแล้วค่ะ แล้วเราก็ได้มาเยอะแต่เรายังเยอะไม่พอ
ขอผ่านหน่อยนะครับโทษนะครับ
ได้เลยค่ะ
คุณพ่อเจ้าสาวบอกว่าถ้าเป็นถ้าไม่พอใจล็อกเพิ่มที่คุณพ่อเจ้าสาว
ครับ
พอหรือเปล่าพอหรือเปล่าดูดูตลอดเลย
โอ้จัดปั้มจริง
ไม่ผ่านสักที
จะช้าจะแจกรวบยอดให้เอาไปแบ่งกันเอง
โอเคเข้ามาแล้วค่ะประตูเขียวประตูนะคะอันนี้ประตูซองนะคะก็ขอสัญญานิดนึง
ไปเอาซองเพิ่ม
ตอนนี้พี่เอกไปเอาซองให้แล้วค่ะ
อ่า
ขอสัญญาว่าให้รักฟ้านานๆและตลอดไปนะคะ
ครับ ครับสัญญาว่าจะรักฟ้านานๆและตลอดไปครับ
ประตูที่สิบเอ็ดนี้เรียกว่าประตูมรกตนะครับผมดูจากสีประตูนะครับ
ครับ
ประตูมรกตนะครับ
ไม่ผ่านนะคะ
ก็เป็น
มือสั่นเพราะว่าถือพานนะงั้นงั้นงั้นผมรบกวนเป็นสามสามซองกับสองซองได้ไหมครับ
เชิญเลยครับ
ไปที่ประตูสุดท้ายแล้วนะครับ ประตูที่สิบสอง
อา
ยังไม่สุดท้ายเหรอครับผมโอ้
อา
เซอร์ไพรส์นะคะ
ครับ
จะร้องแบบว่าเพลงเด็ก
ฮะ
ไม่เห็นพี่เต้นให้สุดๆเลยอะค่ะพี่
ดูแล้ว โตหนักมากเลยนะ
เต้นเนี่ยอาจจะไม่ถนัด
เอา
ใช่
กลัวแทน
เพลง
ใช่
แล้วเนี่ย
ง่ายๆได้ไหมคะ
เนี่ยขอตัวอย่างเดี๋ยวผมเต้นตาม
Baby Shark ค่ะ
อุ้ยง่าย
เต้น
อา
เอ๊น้องปอกบอกว่าเอามา
เฮ้ยงั้นงั้นภาคมาเต้นแทนพี่เลยพี่ไม่ค่อยถนัดเต้นเลยฮะผมหาตัวแทนได้ไหมเรื่องไอ้เรื่องเต้นนี่คือผมแบบ
อา
เฮ้ยจูเนียร์
ไม่ถนัดเลย
แต่น้องฟ้าบอกถนัดนะ
จริงเหรอฮะ
อา อา
ไม่รู้
งั้นงั้นผมขอคนคนใกล้ประตูเนี่ยเป็นตัวอย่าง
อา
แต่ว่ามีค่าตัวอย่างนะคะ
ได้ครับ ธนาคารอะไรครับ
อา
พี่ไปด้วยกันค่ะ Baby Shark นะคะพี่
อ่า เรามาดูตัวอย่างก่อนนะคะ
ใครใครถนัดเต้น
ท่ายังไงอะ อันนี้เขามีชาท่าให้ดูไหม ผมถือให้ก็ได้
ไปพี่ มาแล้ว เดี๋ยวช่วยด้วย เต้นท่าอะไรก็ได้ค่ะพี่มาค่ะ มาค่ะตามหนู
อา อา
ไม่ไม่ค่อยถนัดจริงไม่ค่อยถนัดจริง
อา
โอเคนะ
โอ้ยพี่เอกได้อยู่นะได้อยู่
จริงอะ
เด็กเขาเต้นเร็วมากเลยอะ
โอ้ยขอเสียงปรบมือให้พี่เอกหน่อยค่ะโอ้ย
เหนื่อย ครับ
ไม่เบาไม่เบา
เหนื่อย
โตเหรอคะ
อะไรนะฮะ
เราจ่ายเป็นคริปโตเลยเหรอคะ
เราคิดถูกๆพอครับหนึ่งหนึ่ง BTC
อา
หนึ่ง BTC จะเป็นครับก็ได้นะครับ KUB ตอนนี้กำลังแรง
อา
นี่คิดกี่ซองคะเนี่ย
เมื่อกี้คะพี่แล้วพี่คิดว่าพี่รักน้องฟ้าแค่ไหนอะคะ
ต้นไม้
อุ้ย
หนูก็ขอแค่เท่าที่รักน้องฟ้าเท่านั้นก็พอ
สงสัยต้องไปปิดบัญชีมา
อา
เราไหวไหมคะพี่ขอไปมีบัญชี
เดี๋ยวนะ เราแบบ QR code ดีกว่าครับเพราะว่าเราคนรุ่นใหม่
คิดว่าเขาได้เหรอคะ
อ่า
เอาป้าแต๋วค่ะป้าต้องกดคิวหัวหล่อละ
ใช่ใช่สมัยนี้แล้ว
ไม่ใช่ต้องดูก่อนว่านี่คืออะไรคือแบบโค้ดเท่าไหร่ต้องเออ
นี่อะไรเนี่ยแต่ว่าป้าเขาถอดมาให้หนูแบบเป็นของมีค่ามากเลยนะคะ
ครับ
หนูจะไม่มองตัวเลขหนูคิดว่าตามที่พี่รักน้องฟ้าแล้วกันนะคะ
infinity นี่ให้ศูนย์ตัว
อยู่แอบตัวต้องไปซ่อนก่อนเจ้าสาว
ระวังระวังเดี๋ยวเห็นตัวเลขระวัง
โอ้โหแอบจังแอบมากเลยโอ้โห
ตัวเลขมันเยอะ
โอ้โหยังไม่ขึ้นเลยเหรอยังไม่ขึ้นเลยเหรอ
แอบปิดบัญชีอยู่ ปิดบัญชีอยู่
อ๋อ
เอาไม่หนูไม่ได้ดูเท่าไหร่
อ่าเชิญเลยครับ
เข้าแล้วใช่ไหมครับโอเคผ่านประตูที่สิบสองได้ด้วยดีนะครับ
เย้
ประตูสุดท้ายนะครับผม
แล้วค่ะ
แน่นมากประตูนี้
เห็นตั้งแต่นู่นหนึ่งถึงเท่าไหร่
สิบสามนะครับผม
สามเหนื่อยไหมคะ
นิดหน่อย
แล้วแพนจะมีทายาทไหมคะ
เดี๋ยวต้องถามฟ้าเขาว่าพร้อมพร้อมหรือเปล่า
แต่
แต่ผมพร้อมมากเลยนะ
พร้อมเหรองั้นช่วยวิดพื้นแสดงความแข็งแกร่ง
โอเค
เดี๋ยวช่วย
กี่ครั้ง
ดีครับ
กี่
เอาที่หลังฝาค่ะ
สงสัยแขนหลุด
อ่า
เอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยครับ
เอาเลข
มีตัวแทนช่วยช่วยไหม
สักเก้าทีไหมฮะเป็นเลขมงคลเนาะ
โอเคครับโอเคครับแฟนเลยนะคะ
เอาแล้วนะฮะ
ชนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเริ่มมานะเจ็ดแปดเก้า
อย่าดม อย่าดม อย่าดม
เอามียาดมเลยยาดมเลย
เอายังไงดีเนี่ย
เป็นครอบครัวที่อบอุ่น
ครับ
นะแล้วก็ช่วยกันซึ่งกันและกันนะลูกนะ มีอะไรนิดอะไรหน่อยก็อภัยซึ่งกันและกันนะคะ
ครับ
ลูกค่ะเป็นครอบครัวที่น่ารักลูก
นะฮะขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
อ้าวแล้วซอง
อ๋อ
นู่นนครอ้าวไม่มันเหลือซองเดียว
อ่าอ่า
เฮ้ยสุดท้าย
อ่า
อะไรยังไงอะโอ้
อ่า
ไม่น้อยไม่ผ่านไม่ผ่าน
นี่ด่านสุดท้ายนะคะ
แต่อันนี้มีมีมี mark นะฮะ
อ่า
mark อะไรเธอซองเปล่า
ใบเดียวครับแต่เป็นเช็คที่เซ็นแล้ว
อ่าไม่ไม่ใส่ตัวเลข
ไม่ใส่ตัวเลข
อ่า ไม่ใส่เลขบัญชีด้วย
ชื่อด้วย
ไม่ใส่เลยเลยอ่า
ถ้าเคยละโดนใช่ไหมโอเคค่ะ
แต่ว่าสองสองซองนี้อาจจะไม่เท่ากันนะ
ครับ
คือซองหนึ่งรางวัลที่หนึ่งซองหนึ่งรางวัลที่สอง
ในซองนี่เป็นลอตเตอรี่
ไม่วัดดวงนะครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ
โอเคผ่านได้หมดแล้วครับผม
อ๋อคือเราเป็น QR code ไหมคือเราเป็น QR code ไหมเออจะเป็น QR code ไหมได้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 อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อะ QR code แก
พร้อมมากนะฮะ
อ่าไม่
ผมไม่ไม่ไม่แสดงตัวเลขนะฮะ
ครับ แบบจุดอะไรเงี้ย จุด เออ อ่าเชิญครับพี่เอกครับ
ประตูสุดท้ายแล้วแต่เอ๊ะเหมือนมีประตูประตูพิเศษนะครับผมประตูตู้ผมเนี่ยโดเรมอนเนี่ย
ฉุกเฉินอันนี้อันนี้เป็นประตูไขความลับค่ะ
ครับ
จริงๆเรามีความลับนะคะแล้วก็มาถามด้วย ไม่รู้ว่าคือเราก็โตกับฟ้ามาตั้งแต่เด็กๆเนาะทีเนี้ยไม่รู้ว่าพี่เอกรู้หรือเปล่าว่า มีอีกคนมีคนสำคัญอีกคนนึงนอกเหนือจากพ่อแม่แล้วก็พี่พี่เออแล้วก็น้องที่เป็นคนสำคัญในชีวิตของฟ้า อยู่กับฟ้ามาตั้งแต่เด็กๆเลย
เนี่ย
นอกจากพี่บี
ไม่ใช่คน
อ่า
เอาง่ายๆคือเป็นเป็นสิ่งที่อยู่กับฟ้าแบบทั้งวันทั้งคืนเลย
อ๋อ อ๋อ
ใช่
มันจะเน่าๆหน่อย
ขาดไม่ได้เฮ้ย
ไม่แน่ไม่แน่ใจ
หูเหอขาดไปแล้วด้วยทีอะ
น้ำไม่อาบน้ำไม่อาบ
ใช่ใช่ใช่
ชื่ออะไรคะ
คนสำคัญคนนั้นใช่ ชื่อว่าอะไรเอ่ย
ถ้าไม่ไปได้ไปได้
ไม่ได้
ปอปลา
อะถูก
อะ
รอลิง
ถูก
ถูกไหม
ชื่อปลิงแน่เลย
ใช่ยังบกลุก
ถูกต้องค่ะรู้จริงรู้จริง
ถ้ายังเล่นอยู่นะ
แสดงว่ารู้จริง โอเคงั้นผ่านไปได้ค่ะต่อไปนี้ก็คนสำคัญของเราก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นพี่เอกแทนเนาะฝากดูแลฟ้าด้วยนะคะ
เย้
รู้จริง
โอ้ยน้องฟ้าชอบกินเยอะไปหมดเลยอะ
อะอ้าว
แกงจืดเหรอฮะใช่แกงจืดมะระไหมแกงจืดมะระที่ซอยทีทีใช่ไหม
อ่า
ถูกไหมครับแกงจืดมะระ
ใช่ไหม
เย้
แม่ครัว confirm นะแม่ครัว confirm เองโอเคประกาศพิเศษก็หาได้เจ้าบ่าวมาไม่เก่งสุดยอดเลยนะวันนี้
ขอบคุณทีมงานถือพานด้วยนะครับ
โอเค เดี๋ยวรอแป๊บ เอาใหม่นะ retake
โอเค คุณแม่จับจับไว้ที
ค่ะ รอแป๊บนะคะ
ดีค่ะยิ้มเห็นฟันนะเจ้าสาวน่ารัก โอเค
ตอนนี้คือมีช่างภาพเยอะที่สุดในชีวิต โอเค ตรงไหมคะ
เอ่อลำโพงนี้เราเปิดสุดยัง สุดแล้วนะ สุดแล้วนะ
ฟ้าจะดูเขาเลย
หมายถึงว่าเป็นเพลงร้องเป็นเพลงหรือว่าพูด น้องฟ้า โอเคดังอยู่นะ น้องฟ้า ได้ยิน.